สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามที่ว่า ถ้าเราได้หุ่นที่เราต้องการแล้วสามารถที่จะเลิกทานโบต้าพีได้ไหมสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆในการทานโบต้าพีด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาตอบคำถามที่ว่าถ้าเราได้หุ่นตามที่เราต้องการแล้วเนาะสามารถที่จะหยุดทานโบต้าพีได้ไหมนะคะ ซึ่งแอนจะตอบคำถามนี้ได้เลยนะคะ ว่าสามารถหยุดทานโปรตีนโบต้าพีได้เลยนะคะ เราได้หุ่นตามที่เราต้องการแล้วเนาะก็สามารถที่จะหยุดทานได้เลยค่ะ เพราะว่าโปรตีนโบต้าพีมันไม่ใช่ยาเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราหยุดทานโปรตีนโบต้าพีแล้วแอนแนะนำว่าให้ทานโปรตีนจากมื้ออาหารเนี่ยค่ะเสริมเข้าไปด้วยนะคะ เหตุผลเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเป็นระบบเผาผลาญของเราใช่ไหมคะ ถ้าเราหยุดทานโปรตีนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากมื้ออาหาร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่ถั่ว หรือว่าโปรตีนจากอาหารเสริมต่างๆ คือถ้าเราหยุดทานโปรตีนเข้าไปเลยกล้ามเนื้อที่เราอุตส่าห์สร้างไว้นะคะ หรือว่าระบบเผาผลาญของเราที่เราสร้างไว้เนี่ย มันจะค่อยๆแฟบตัวลงค่ะ ทั้งนั้นทำให้เวลาที่เรากินเข้าไปปุ๊บ ระบบเผาผลาญของเรามันทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิมนั่นเอง นั่นแหละค่ะคือผลที่ตามมาว่ามันก็จะทำให้เรามีไขมันสะสมเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็ว ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะหยุดทานโปรตีนโบต้าพีนะคะ ก็ยังจำเป็นจะต้องทานโปรตีนจากมื้ออาหารเนี่ยเสริมเข้าไปนั้น ถ้าสมมุติว่าใครนะคะอยากหยุดทานโปรตีนโบต้าพีคุณก็มีความจำเป็นจะต้องทานโปรตีนจากมื้ออาหารเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ มีพี่ๆที่แอนดูแลอยู่นะคะ 3-4 คนเลยนะคะ ที่เขาแบบว่าได้หุ่นตามที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะ สิ่งที่แอนแนะนำก็คือว่าต้องถามข้อมูลก่อนว่าปกติอ่ะพี่เขาทานโปรตีนจากมื้ออาหารเนี่ยเพียงพอไหม เพราะว่าถ้าทานไม่พอก็ยังมีความจำเป็นคือร่างกายของเรามันต้องทานโปรตีนตลอดอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ช่วยในเรื่องของเรื่องรูปร่างอย่างเดียว แต่มันช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วย ดังนั้นโปรตีนมีความจำเป็นมากค่ะ ที่เราจะต้องทานให้เพียงพอแล้วก็ต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าใครที่ไม่สะดวกทานโปรตีนโบต้าพีแล้ว ก็ยังจำเป็นจะต้องทานโปรตีนจากมื้ออาหารอยู่ โดยวิธีการนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากเลิกจริงๆนะ ก็หาโปรตีนจากมื้ออาหารมาทดแทนค่ะ โดยทานตามน้ำหนักตัวนั่นเอง แต่ว่าสำหรับส่วนตัวของแอนนะคะ ที่แอนได้แนะนำพี่ๆไปก็คือว่าให้ทานโบต้าพีเนี่ยเป็นพื้นฐานขั้นพื้นฐานเลยก็คือโบต้าพี 2 แคปซูลในตอนเช้าแล้วก็ 2 แคปซูลก่อนออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายตอนเช้าก็ทานแค่ 2 แคปซูล แล้วก็ถ้าใครที่ออกกำลังกายตอนเย็นก็คือทานเพิ่มอีกก็คือวันหนึ่งก็คือเป็น 4 แคปซูลนั่นเอง ทานแบบขั้นพื้นฐานแบบนี้ค่ะ จะทำให้โครงกล้ามเนื้อของเราไว้ ก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเรามันยังทำงานได้ดีอยู่ แล้วก็ทำให้เราอะได้หุ่นแบบเนี้ย คงรูปร่างแบบนี้ไว้ค่อนข้างเสถียร จะไม่มีอาการที่แบบว่าโยโย่ขึ้นมา หรือว่า จะแบบว่าพอเลิกกินไปปุ๊บไขมันหรือว่าตัวเริ่มหนาขึ้นจะไม่มีปัญหานี้เลย ดังนั้นในการแก้ปัญหานะคะแอนแนะนำว่าอยากเลิกเลิกได้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกลับไปทำก็คือว่าเราต้องทานโปรตีนจากมื้ออาหารเนี่ยให้เพียงพอ ถ้าเรามองว่าเราทานไม่เพียงพอ แอนก็ยังมองว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องหาโปรตีนเสริมอยู่ หรือว่าทานโบต้าพีต่อเนื่องอยู่นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ของแอนแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าของแอนนะคะจะสามารถไขข้อข้องใจแล้วก็เพิ่มความกระจ่างให้กับคนที่หาคำตอบนี้เนี่ยให้เข้าใจได้มากขึ้น แต่ว่าถ้าใครยังสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ โดยแอนจะทิ้งไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกัน นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะ LINE หรือว่าเบอร์โทร 0807313949 สะดวกช่องทางไหนเนี่ยก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แอนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ